สวัสดีครับผมทองหล่อโมดิฟายเนาะวันนี้ก็พามาชมปีกันบ้างครับผมวันนี้ลูกค้าส่งมาโมนะ2ตัวครับผม2ตัวครับผม ก็ จะเป็นปีรากหญ้าครับผมปีรากหญ้าเป็นนี่ครับผม PL 77นะPlatinum X ครับผม Platinum X ใครใช้อยู่รุ่นนี้ครับผมเนาะรุ่นนี้ ลูกค้าส่งมาโม2ตัวตัวนี้ก็จะเป็นแก้ครับผม แก้เป็นยกนะเป็น3ยกก็จะมีเพิ่มอะไรนิดๆหน่อยๆครับผมให้มันหวานใสครับผมเนาะ ตัวเดิมมันก็จะแหลมๆหน่อยนึงครับผมเนาะก็แก้เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก็จะเป็นโครงเขาเดิมๆก็จะมีเพิ่มอะไรมานิดๆหน่อยๆครับผม ก็จะเป็นปีรากหญ้านะราคาก็ไม่แรงครับผมมาโมแล้วเสียงก็ใช้ได้นะเสียงก็ใช้ได้ไม่แพ้ ปีราคาแพงๆครับผมเนาะตัวนี้โมเป็น3ยกเป็น3ยกครับผม ยกแรกก็จะเป็นนี่ครับผมเป็นยกแหลมนะให้มันซิปถ้าเพลงไหนหรือว่าตัวไหนแหลมไม่ออกเราก็ยกช่วยครับผม แหลมแหลมมันก็จะซิปๆหน่อยครับผมเนาะ ส่วนตัวที่2ก็จะเป็นยกเบสนะ ยกเบสตัวล่างก็จะเป็นเบสนุ่ม เบสสายนะ ตรงกลางก็จะเป็นเบสแบบแข็งครับผมแข็งขึ้นมาหน่อยนึงแต่ยกสุดก็จะเป็นเบสแข็งๆแบบแข็งครับผมแนวลงพื้นนะแนวลงพื้นครับผม ส่วนตัวต่อมาก็จะอันนี้ก็จะเป็น3 step เหมือนกันครับผมเนาะ3 step step แรกก็จะออกเป็นแหลมครับผมเป็นแหลมเป็นกลางออกแหลมๆครับผม ตรงกลางก็จะเป็นกลางแบบธรรมชาติออกแบบ หวานๆหน่อยนึงครับผมเนาะพอยกมาก็จะเป็นโป๊ะครับผมเนาะลูกโป๊ะ ลูกชับจะมากว่าเดิม ก็ประมาณนี้ครับผมใครสนใจ ราคาเบาๆนะอยากโมก็สอบถามได้ครับผมหรือจะโมสำเร็จ แล้วเราก็มีครับผมเนาะ ก็ติดต่อสอบถามได้ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูเนาะสักนิดหนึ่งครับผมสักนิดหนึ่งนะ เดี๋ยว ลองยกแหลมดูครับผม
พี่ลืมบ้านนาลืมช่อชบากลางไพร ลงแสงสีวิไล อยู่ที่ไหนบางก็ พี่ลืมงัวควายเคยไถนาบ้านนอกไอ้จุยนั้นไม่เคยหลอกพี่ลืมจอกลืมแห จากดินเป็นดาว สกาวไปอยู่บนฟ้า ได้นุ่งผ้าห่มแพร พี่ลืมสัญญา เคยให้ไว้ต่อหน้าแม่ ตักเตือนพี่แท้ อย่าไปหลงแอเมือง
เดี๋ยวมาลองดูซับกันมาครับผมเนาะซับ ผมไม่ได้ต่อเข้าตู้เบสนะผมต่อเข้าตู้กลางครับผม เสียเวลาครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมเนาะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับผม ราคาเบาๆเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับผมทองหล่อโมดิฟายเนาะคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่ครับผมสวัสดีครับ